เอาละคือเรื่องของเรื่องเรื่องบิ๊กโจ๊กนะคะอันเนี้ยมาจากเมื่อวานที่กรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ ซึ่งเขาก็ได้มีการประชุมรังสิมันต์โรมเนี่ยเป็นประธานการประชุมเขาก็พูดถึงเรื่องประเด็นแนวทางการปฏิรูปตำรวจเนี่ยเมื่อวานเนี้ยตอนเย็นก่อนที่ก่อนที่บิ๊กโจ๊กจะมาออกในรายการข่าวค่ำเราเนี่ยเขาอยู่ในที่ประชุมใช่ไหมเนี่ยเนี่ยที่ประชุมใหญ่เนี้ยนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะก็พูดถึงกรณีศึกษาที่ผบตรมีคำสั่งเรื่องการแต่งตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีบิ๊กโจ๊กทุจริตข้อสอบจุฬาโดยมีบิ๊กโจ๊กกับตัวแทนจุฬาประกอบไปด้วยศาสตราจารย์ทัชมัยฤกษสุดประธานสภาคณาจารย์จุฬาลงกรณ์และผศ.ปารีณาศรีวณิชอดีตคณบดีนิติจุฬามาชี้แจงต่อกรรมาธิการใช้เวลาสามชั่วโมงค่ะ
ครับ
ในการชี้แจงบางช่วงเนี่ยบิ๊กโจ๊กกล่าวหาว่าผศ.ผศ.ปารีณาปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบมีผลประโยชน์ทับซ้อนไม่มีพยานหลักฐานชัดเจนว่าบิ๊กโจ๊กนั้นโกงข้อสอบแต่ยอมรับว่าได้ซองเอกสารจากลูกน้องที่ตกเป็นผู้ต้องหาแต่ไม่ทราบว่าในซองนั้นคืออะไรจึงมองว่าการตั้งกรรมการสอบเป็นไปโดยไม่ชอบและมองว่าอดีตคณบดีมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับการตั้งคณะกรรมการสอบสวนกรณีการสอบเพราะมีสามีเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ซึ่งได้รับการแต่งตั้งในสมัยบิ๊กแป๊ะเป็นผบตรซึ่งมองว่าบิ๊กแป๊ะก็เป็นคู่กรณีของบิ๊กโจ๊กและเชื่อว่าอดีตคณบดีอาจจงใจกลั่นแกล้งเพราะมีผลประโยชน์ทับซ้อน ซึ่งด้านอดีตคณบดีนิติจุฬาโต้กลับทันทีว่าการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องการโกงข้อสอบเป็นไปโดยถูกต้องตามกระบวนการไม่ได้กลั่นแกล้งที่ผ่านมาได้อำนวยความสะดวกให้กับบิ๊กโจ๊กหลายเรื่องทั้งเรื่องการนำรถมาจอดภายในคณะเพราะโดยปกติและไม่มีนิสิตคนใดสามารถนำรถมาจอดได้รวมถึงการเลื่อนสอบในกรณีต่างๆจนถูกมองว่าตัวเองถูกครหานินทาจากนิสิตและอาจารย์คนอื่นด้วยซ้ำไปส่วนกรณีที่พาดพิงไปว่าตนเป็นภรรยาของอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ในสมัยบิ๊กแป๊ะก็ยืนยันว่าสามีสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่มาตั้งแต่ยศนายร้อยจนมาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ได้เพราะเหลืออายุราชการเพียงหนึ่งปีซึ่งเป็นไปตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและขอเอาเกียรติภูมิของความเป็นอาจารย์จุฬามาเป็นประกันหากตั้งใจจะกลั่นแกล้งคงไม่เชิญบุคคลภายนอกเข้ามาเป็นคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เพราะยึดหลักนิติศาสตร์คือการหาความจริงให้ได้ส่วนการแจ้งความเอาผิดที่ใช้เวลานานก็เพราะว่าทางคณะไม่ทราบมาก่อนจนกระทั่งมีข่าวจึงออกมาแจ้งความหากปล่อยนิ่งเฉยไว้ก็อาจจะเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงท้ายของการชี้แจงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ถึงกับขึ้นเสียงและชี้นิ้วไปทางอาจารย์จุฬาระหว่างตั้งคำถามกับผศ.ปรินาว่าที่บอกว่าสามีไม่ได้ถูกแต่งตั้งโดยบิ๊กแป๊ะนั้นไม่เป็นความจริงไปดูค่ะ
ไม่ได้แต่งตั้งโดยพลเอกจักรทิพย์แต่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านก่อน ไม่เป็นความจริง เพราะว่าสามีท่านเนี่ยขึ้นโดย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อาวุโส แต่ปกติ ตำรวจรู้กันขึ้นโดย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต้องขึ้นผู้บัญชาการประจำ แต่สามีท่านขึ้นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ถ้าไม่ใช่คนของผบ.ไม่มีทางขึ้นผู้บัญชาการหลักได้ ตำรวจรู้ดี ท่านอย่าบิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับสองนะครับ ฝากอาจารย์นะครับ ต่อให้ผมได้ข้อสอบนี้มานะ ต่อให้ผมเปิดอ่านเลยนะ ถ้ามันเป็นข้อสอบ ที่สอบไปแล้ว คือข้อสอบเก่า ไม่ได้ใช้สอบในวันต่อไป กราบเรียนอาจารย์ให้ความเป็นธรรมอาจารย์ไม่อาจารย์ไม่ควรจะมาวันนี้อาจารย์เป็นเหยื่อที่ที่ถูก ใครให้มาก็ไม่รู้ ผมก็ต้องเรียนอาจารย์ว่า ต่อให้ผมได้ข้อสอบอันนี้แล้วผมเปิดอ่านเลยนะ นะแล้วผมลอกมาเลยเนี่ย นะ ข้อสอบอันนี้ไม่ได้ใช้สอบในขณะที่ผมสอบต่อไปเขาเรียกว่าแนวข้อสอบเก่า แล้วข้อที่จริงก็ไม่ใช่ความจริง นางสาวคัด ก็ไม่ได้ให้ข้อสอบกับดรนิด แล้วผมก็ไปที่จุฬาวันนั้นแล้วนางสาวคัดก็ให้ข้อสอบกับตำรวจชั้นประทวน มันต้องแจ้งข้อหาตำรวจชั้นประทวนลูกน้องผม แต่ก็ไม่ได้แจ้งผมถามว่าอาจารย์ปรินาเป็นนักกฎหมายทำไมฟังความข้างเดียว ทำไมไม่ไปไม่ไม่สอบถามข้อเท็จจริงครบรอบด้าน
ท่านท่านสุรเชษฐ์ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวหมดหมดหรือยังครับท่านสุรเชษฐ์ครับหมดแล้วนะครับ
หมดแล้วของขึ้นแล้ว
ค่ะ คือโตโต้นี่นะในฐานะรองประธานกรรมาธิการรังสิมันต์โรมมาเป็นประธาน
ครับ
โตโต้เนี่ยเป็นรอง โตโต้ที่เคยมีอาวุธสงครามรอบตัวนะเป็นรอง
อ่า
ก็ทำหน้าที่เป็นประธานแทนรังสิมันต์ในตอนนั้นเตือนบิ๊กโจ๊กว่าขอให้ใจเย็น บิ๊กโจ๊กบอกว่าบิ๊กโจ๊กบอกของขึ้นครับ อ่าทางด้านอาจารย์เนี่ยก็ตอบโต้ว่าเราไม่ได้เป็นเหยื่อแต่อธิการบดีสั่งการให้มาชี้แจงต่อกรรมาธิการ ก็ทำให้บิ๊กโจ๊กพยายามจะตอบโต้อีกครั้ง แล้วโตโต้ก็ปรามอีกครั้งขอให้ใจเย็น ก่อนที่อาจารย์ทัชมัยจะชี้แจงว่าบิ๊กโจ๊กพูดเป็นเรื่องที่ถูกต้องเรื่องแนวข้อสอบ หากใครอยากได้แนวข้อสอบมันมีอยู่ในเว็บไซต์ เพราะแนววิชาการจะออกในประเด็นเดิม คนที่เป็นบัณฑิตควรจะต้องรู้ว่าข้อสอบออกใหม่แต่ละประเด็นมันจะซ้ำเดิม ซึ่งเป็นแกนของวิชานั้นๆ เพราะฉะนั้นการมีแนวข้อสอบไม่ใช่เรื่องผิดปกติ ส่วนในซองนั้นเป็นข้อสอบหรือไม่เราก็ยังไม่เชื่อ แต่เรารู้ว่ามันสำคัญ ไม่เช่นนั้นจะไม่มีการทักท้วงกัน และสิ่งที่กรรมการพิจารณาไม่ใช่พิจารณาเฉพาะจากคำพูดของพยาน แต่พิจารณาจากหลักฐาน อะไรที่ไม่มีเอกสารเราก็ไม่ตัดสิน ก่อนจะปิดการประชุมพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งหรือตำรวจไซเบอร์หนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่กรรมาธิการเชิญมาชี้แจง ก็เดินทางมาจากทำเนียบหลังจากแถลงข่าวเซ็น เอ็ม โอ ยู ปราบสแกมเมอร์ร่วมกับนายกรัฐมนตรี และมาชี้แจงต่อกรรมาธิการในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนโดยชี้แจงว่าตามพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ใช้อำนาจในการสืบสวนในลักษณะในคดีลักษณะดังกล่าวการสืบสวนในคดีนี้เป็นการขยายผลจากอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในคดีเว็บพนันออนไลน์ของมินนี่ซึ่งพยานหลักฐานเป็นจำนวนมากต่อมาพบข้อมูลการพูดคุยสนทนาในลักษณะการนำข้อสอบออกจากห้องสอบเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายอาญาจึงเข้าข่ายขอบเขตอำนาจที่สามารถดำเนินการได้ตำรวจไซเบอร์พลตำรวจตรีศิริวัฒน์บอกว่ายืนยันว่าบิ๊กโจ๊กไม่ได้เป็นผู้ต้องหาในคดีดังกล่าวเนื่องจากไม่มีพยานหลักฐานไปถึงอีกทั้งในการให้สัมภาษณ์กับสื่อออกทีวีหลายครั้งก็ยืนยันว่าบิ๊กโจ๊กไม่ใช่ผู้ต้องหาและให้เกียรติมาโดยตลอดส่วนเรื่องคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นอำนาจหน้าที่ของผบตรไม่ทราบในส่วนนี้ส่วนคดีที่เกี่ยวกับเรื่องโกงข้อสอบหรือไม่นั้นทราบว่าอัยการได้ส่งสำนวนกลับมาให้ตรวจสอบเพิ่มเติมห้าประเด็นซึ่งเวลานี้ทราบว่าตำรวจเจ้าของคดีอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนตามประเด็นที่อัยการส่งสำนวนกลับมาและเมื่อเราอยู่ในประเทศไทยเราเติบโตในประเทศไทยเราจะพบว่าถ้าอัยการส่งสำนวนกลับมา
แปลว่า
แปลว่า
สำนวนมันอ่อน
อ่อน
ไปแก้มาใหม่
เออ
อ่านะ
มันแปลว่า สำนวนอ่อนไปไม่ถึงเออ
อ่าแต่ข่าวเป็นเป็นข่าวไปแล้ว
เออเออ
หมายถึงว่าไอ้คนที่ถูกฟ้องนะตกเป็นข่าวไปแล้วเออ
เออ เออเออ